ผักเชียงดา ผักดีมีประโยชน์มากมาย จากบ้านใหม่นาแขม นำมารวมกับผลไม้เข้มข้น เกิดเป็นมิกซ์ฟรุตเชียงดา 3 in 1 น้ำผลไม้สำหรับคนรักสุขภาพ ดื่มแล้วได้ประโยชน์ถึง 3 อย่างด้วยกัน 1. ได้ความอร่อยจากน้ำผลไม้แท้ ไม่เพิ่มน้ำตาล ไม่แต่งสีแต่งกลิ่น ได้ความสดชื่นจากเนื้อผลไม้แท้ 2. ได้ประโยชน์ดีจากผักเชียงดา ช่วยควบคุมระดับน้ำตาล ต้านอนุมูลอิสระ และส่งเสริมระบบไหลเวียน ช่วยภูมิคุ้มกัน 3. ดื่มแล้วดีต่อสุขภาพ ดื่มง่ายคล่องคอ สดชื่นยันหยดสุดท้าย นอกจากจะอร่อยแล้วยังสุขภาพดี ดื่มแล้วดีต่อร่างกาย ได้ถึง 3 ประโยชน์ในหนึ่งเดียว ต้องมิกซ์ฟรุตเชียงดา 3 in 1 จากวิสาหกิจชุมชน ปลูกผักเชียงดาครบวงจร จากบ้านใหม่นาแขม เท่านั้นนะครับ